Connecting.
ไออาการของรักเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ไง อุตส่าห์เป็นคนที่เธอไว้ใจ อุตส่าห์ได้ยืนข้างเธอไกลๆคนที่เธอให้ความเสน่ห์เป็นคนเดียวที่ได้พิเศษได้คอยดูแลเธอเป็นคนที่เธอรู้ใจ เอาสิ่งที่เป็นก็ดีมากพอ แต่คงไม่พอก็แค่ฉันไง แค่เธอให้ความเสน่ห์และไม่คิดว่าฉันพิเศษอยากเป็นคนรู้ใจ รู้ว่าทำอะไรลงไปที่มันไม่ได้ความคิดไปไกลคนเดียวในที่ไม่เคยทำแล้วเป็นไงคนที่สองคือใคร แค่เธอทำ อย่าย้อนเวลาไปบอกตัวเองอย่าไปคิดอะไรไป more than friends ฉันไม่ควรจะพูดไปเสียใจก็ได้แต่ตบปากตัวเอง อย่าย้อนเวลาไป on that day อย่าเพิ่งไปลบ everything I say รักคำเดียวที่พูดไปต้องเสียใจ คงจะไม่มีทางใช่ไหมให้เธอกลับมา
ซึ่งคำว่าเพื่อนมันคงไม่ง่ายที่อยากจะเลื่อนฉันผิดเองที่ไม่ยอมห้ามใจคิดอะไรไปไกลจนเกินเพื่อน yeah.
Can I turn back time ผิดไปแล้วที่คิดไปไกลต้องทำยังไงนอกจากทำใจ รู้ว่า ทำอะไรลงไปที่มันไม่ได้ความคิดไปไกลกว่าเรื่องที่ไม่เคยทำแล้วเป็นไงคนที่สองคือใคร
Can I turn back time
อยากย้อนเวลาไปบอกตัวเองอย่าไปคิดอะไรไป more than friends ฉันไม่ควรจะพูดไปเสียใจแค่ได้แต่ตบปากตัวเอง อย่าย้อนเวลาไป On that day อยากกลับไปลบ everything I said เพราะคำเดียวที่พูดไปต้องเสียใจคงจะไม่มีทางใช่ไหมให้เธอกลับมา
สวัสดีทุกคนครับ
Can't I turn back time? อย่าย้อนเวลาไปบอกตัวเองอย่าไปคิดอะไรไป more than friends ฉันไม่ควรจะพูดไปเสียใจแต่มันตกปากตัวเอง อย่าย้อนเวลาไป on that day อย่าไปลบ everything I say เพราะคำเดียวที่พูดไปต้องเสียใจคงจะไม่มีทางใช่ไหมให้เธอกลับมา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีฝั่งนู้นด้วยครับ Yeah
สวัสดีทุกคนนะครับ
โชคดีวันนี้ลมเย็นอากาศกำลังดีร้อนกันไหมครับ
ร้อน
ร้อนแล้วครับ
ร้อน
ดูแลคนข้างๆกันดีๆนะครับ หรือจะให้เราไปดูแล Yeah You ready? ยัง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 ไงครับ
ครับผมว่าเราทักทายกันสักหน่อยดีกว่าครับผม โอเคครับ เอ้ยโย
PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับกร PROXIE ครับ
สวัสดีครับวิกเตอร์ PROXIE ครับ
สวัสดีครับคิม PROXIE ครับ
สวัสดีครับกัน PROXIE ครับ
สวัสดีครับน้องลี PROXIE ครับ
สวัสดีครับโชกุน PROXIE ครับ เพลงที่เพิ่งจบไปนะครับ มีชื่อเพลงว่าอะไรรู้ไหมครับ
ตบปาก
ตบอะไรนะครับ ตบปากใครครับ เออชี้ใครชี้ก่อนขอโทษครับ ไม่ต้องบอกว่าไหนมีใครชอบเพลงช้าจาก PROXIE บ้างไหมครับ
นี่นี่ต้องบอกก่อนว่าตะกี้นะครับ เพลงตบปากใช่ไหมมันเกี่ยวกับการย้อนเวลา
ครับผม
แต่ในเพลงต่อไปเนี่ยมันอาจจะเป็นในเพลงที่เกี่ยวกับห้วงเวลาเหมือนกัน
เพลงอะไรว่าห้วงเวลา
ห้วงเวลา
นาฬิกาตาย
นาฬิเออใส่ผ่าน
เพลงอะไรว่าห้วงเวลา
มีใครรู้ไหมครับ
เพลงอะไรครับ เอ๊ะเสียงแตกนะ เสียงแผ่วๆนะ ไม่ต้องบอกว่าวันที่ สิบสาม ที่ผ่านมาพวกเรา PROXIE ปล่อยเพลงใหม่มีใครได้ฟังกันแล้วบ้างไหมครับ อ่ะหลายคนที่ยังไม่ได้ฟังนะครับ พวกเราเพิ่งปล่อยเพลงไปนะครับ มีชื่อเพลงว่าพรุ่งนี้ค่อยเลิกได้ไหม เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าไม่รวม busking อาจจะเป็นครั้งแรกที่ได้โชว์หรือเปล่า
มีใครยังไม่เคยเห็นไหมฮะ
อยากดูไหมครับ อยากดูไหมครับ
อยากดูไหมฮะ อยากดูแค่ไหนฮะ แค่ไหนนะ
ร้องกันได้ยังครับ ได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
สเลด ขอโทษครับ
อ่ะร้องร้องกันได้เดี๋ยวขอให้ทุกคนช่วยกันร้องให้ฟังได้ไหมครับทีหนึ่ง
เช็คป่ะ เออ
โอเคนะ
มาฮะลองดูครับ
อ่ะพี่คิม
พรุ่งนี้ค่อยเลิกได้ไหมมา อ่าฮะ
และก่อนเธอจะรักคนใหม่คนจะรักคนเก่ามีสิทธิ์เหลือแค่ไหนพรุ่งนี้ค่อย
อ่าฮะ
อยาก
ตอนนี้แหละ
เริ่มเริ่มผิดละ
แต่ก่อนมันไม่
แล้ว แค่อยากยืน
พอมากอยากยืนหายใจ ใกล้ใครนะ
โอ้ เข้าใจได้เพลงเพิ่งปล่อยพี่คิม
เมื่อกี้คิมนั่งดูปากหลายคน แบบว่าบางคนบอกว่าอยากยิ้มบางคนบอกอยากยู
อยากยุอ่ะอยากยืนยุ
อยากยูเป็นคำสุด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราร้องให้ฟังวันนี้โอเคไหมครับ
จะลองให้ฟังครับ
อยากฟังไหมครับ
มาฮะ
ไปกันเลยครับ
เปิดเนื้อตามกันได้นะครับ
ได้ยิน ทุกอย่าง ได้ฟัง ทุกสิ่ง นี่มันคือเรื่องจริง ที่ไม่อยากให้จริง เลยเธอ รู้ตัว เข้าใจ ถึงไง ก็จบ ฉันแค่ขอเวลาแชร์ความทรงจำเรื่องที่คิดที่เรายังไม่เคยทำพูดซ้ำๆให้เธอฟังคำบางคำถึงรู้แล้วว่าตอนนี้เธอรักใคร พรุ่งนี้ค่อยเลิกได้ไหม อยากขอเวลาก่อนไป และก่อนที่เธอจะรักคนใหม่คนที่รักคนเก่ามีสิทธิ์เหลือแค่ไหนพรุ่งนี้ค่อยเลิกได้ไหม อยากยื้อเป็นครั้งสุดท้าย และก็มันไม่เหลือ ใคร แค่อยากยืนหายใจ อยากได้อยู่ใกล้เธอ นาน
แค่อยากหยุดหายใจ อยากจะอยู่ข้างเธอ นานๆกอดมาให้กอดแล้วก็บอกรักที่สุดยิ้มที่เธอให้ตลอดสิ่งที่เธอบอกรักไม่หยุดที่ที่เธอเคยชอบฉันไปหนังที่ยังไม่ได้ดูกันเลยรูปที่ยังไม่กล้าลงไปอยากส่งให้มันยังไม่ทันเลย แฟนที่เราเคยมีถ้าได้ทำส่งรูปมาให้ดูบ้างแล้ววันเกิดปีนี้ก็ใครจะไปบอกเค้กกับเธอข้างๆสัญญาที่ให้กันไว้ทำไม่ได้ครั้งสุดท้ายขอได้ไหมได้ไม่ขอแค่เวลา เพราะไม่เคยจะรักใครมากเท่านี้ และไม่เคยมีใครที่เข้าใจฉันเท่าเธอ ขอแค่ภาพวันนั้นอยู่ตรงที่เดิม เธอได้ไหม พรุ่งนี้ค่อยเลิกได้ไหม อยากขอเวลาก่อนไป และก่อนที่เธอจะรักคนใหม่คนที่รักคนเก่ามีสิทธิ์เหลือแค่ไหนพรุ่งนี้ค่อยเลิกได้ไหม อยากยื้อเป็นครั้งสุดท้าย และกอดมันไม่ แค่อยากหยุดหายใจ อยากได้อยู่ใกล้เธอ นานๆแค่อยากหยุดหายใจ อยากเจ็บอยู่ข้างเธอ ลำพัง
ขอบคุณครับ
ครับ
เย้
จบไปแล้วนะครับกับซิงเกิลล่าสุดของเรา PROXIE นะครับ ชื่อเพลงว่า
พรุ่งนี้ค่อยเลิกได้ไหม
Last Request ปล่อยได้แค่ สอง วันเองมั้งวันหนึ่งวันครึ่ง
วันครึ่ง
วันครึ่ง
วันครึ่งเองแล้วแต่ว่าหนึ่งแสนแล้วนะครับ ทุกคนเก่งมากเลยทุกคน
เศร้ากันใช่ไหมเงียบเชียว น้ำตาไหลกันแล้วเหรอครับ
มันค่อยๆแบบ
มีคนมีคนร้องไห้นะร้องปลอมแล้วนะ
มันอันนั้นเหงื่อหรือเปล่า
เฮ้ย
เราอะเหงื่อเต็มเลยตอนนี้
ผมไม่มีทิชชู่อะดิ
เฮ้ยผมมี
เฮ้ย
ร้อนเลย
เฮ้ยคุณ เออคุณไม่มีว่ะ ตกใจหมดว่าตัวเอง
อ่ะก็เพิ่งจบไปนะครับกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของพวกเรา PROXIE นะครับสำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับ สามารถไปรับชม เอ็ม วี ได้นะครับ วันนี้นะครับทาง YouTube ของพวกเรา PROXIE แล้วก็ไป stream กันเยอะๆนะครับ ตอนนี้ขึ้นปกหลาย playlist แล้วนะครับ
จริงครับจริงจริงจริง
เลิศ ใช่ทุกคนก็เลิศเหมือนกัน เพราะว่าเห็นขึ้นเทรนด์เท่าไหร่นะยี่สิบเก้า
อ่าใช่
เดี๋ยวมันจะไต่ไปเรื่อยๆไต่
ตาไต่ตาไต่แปลว่าอะไรตาไต่
ไป
ไต่ไต่ไงมันจะไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ เหมือนช่วงคนไม่คุยอ่ะจู่ๆเปิดไปขึ้นอันดับหนึ่งอ่ะ
เออ
โอ้ยอันเนี้ยขึ้นหนึ่งไหมอันนี้ขึ้นหนึ่งไหม
เออ เออ
ขึ้นนะครับขึ้นนะครับ
ขึ้นแล้วเหรอครับ
สาธุเนาะสาธุ
สาธุแล้วครับผมไหนมีใครดู เอ็ม วี แล้วบ้างครับ หน้าตาเราแบบดีไหมครับหน้าตาเป็นไง ถ้าอยากหน้าตาดีขึ้นอีกก็ต้องนี่เลยครับขอบคุณทาง Galderma นะครับที่ เชิญชวนพวกเรา PROXIE มาเรียกว่ามาโชว์ให้ทุกคนฟังในวันนี้นะครับได้โอกาสมาโชว์เพลงใหม่ด้วยก็ดีใจมากๆขอบคุณทางผู้ใหญ่ทุกๆท่านมากๆนะครับผมก็สามารถแวะชม บูธแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายภาพอะไรกันได้ที่เป็น showcase นะพี่ยัน
ใช่ครับผมซึ่งกิจกรรมก็จัดถึงวันพรุ่งนี้นะครับ สิบหก กุมภาพันธ์นะครับผมก็สามารถมาเดินดูบูธได้เลยนะครับ บอกเลยว่าข้างในแบบสวยงามแน่นอนครับผมก็ฝาก Galderma แล้วก็ฝากพวกเรา PROXIE ด้วยนะครับผม
ครับผมเพราะฉะนั้น
แต่พวก PROXIE เนี่ย ไม่ได้มากันเท่านี้แน่นอนครับ
เราจะต้องถ่ายรูปกันก่อนใช่ไหมโชกุน
ใช่ครับเราถ่ายรูปกันก่อนครับทุกคน
ขออนุญาตถ่ายรูปเลยนะครับ
ขออนุญาตนะครับ
จัดไป
มาถ่ายรูปกันดีกว่า ไปลงโซเชียลอ่ะ ลงโซเชียลแล้วก็เดี๋ยวแบบเราแท็กไปนะ
วันนี้มีแฮชแท็กไหมครับ มีใช่ไหมครับ ฝากด้วยนะครับทุกคน คุยกันได้นะครับคุยกับคนข้างๆได้นะฮะ
จริงๆไม่ต้องเงียบขนาดนี้ก็ได้นะครับ เพราะเราก็กดดันเหมือนกัน
มามา
อ่ะบีบเข้าไปอีกบีบเข้าไปอีก
ภาพนิ่งนะครับ
โอเคครับมาภาพนี้นะฮะหนึ่งสองสามโซ อีกรูปนะครับสองสามโซ
หนึ่งสองสาม ต่อไปวิดีโอโบกไม้โบกมือได้นะครับ
มาโบกมือเลยโบกไม้เลยอะไรโบกไม้โบกมือเลยมา
ไม้ มาเลยครับมา
โอเคฮะขออีกนิดหน่อยนะครับ
โอเคครับ ต่อไปเป็นวิดีโอนะครับ ตามธรรมเนียมของวง PROXIE นะครับ เดี๋ยวพวกเราจะพูดคำว่า Ayo และอยากให้ทุกท่านพูดคำว่า PROXIE พร้อมกันนะครับ โอเคนะครับ three two one Ayo
Proxy Proxy Proxy
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอเค โอเคนะครับ ขอบคุณครับ ครับผมระหว่างนี้ก็ขอฝากผลงานอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะครับผมฝากซิงเกิลล่าสุดของเรา PROXIE ด้วยนะครับ ก็มีชื่อเพลงว่าพรุ่งนี้ค่อยเลิกได้ไหม Last Request นะครับ ตอนนี้ก็ฟังได้ทุกสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มแล้วนะครับ แล้วก็ เอ็ม วี ดูได้ใน YouTube PROXIE นะครับ แล้วก็ผมขออนุญาตฝากเพลงประกอบละครล่าสุดของผมด้วยครับ
เชิญครับ
ครับผม ชื่อเพลงว่า Until the Sun Meets the Star นะครับผมก็ประกอบ โอ เอส ที ครับของละครช่อง สาม นะครับ เมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาวนะครับ เพลงนี้ร้องคู่กับน้อง อาร์ ไอ โฟร์ อีฟ นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ
เพลงเพราะมากๆนะครับ
จริงนะ
อะไรนะครับ
สักท่อนไหมพี่อ่ะสักท่อนไหม
สักท่อนสักท่อนนะผมให้สักท่อน
ไม่ติดลิขสิทธิ์ใช่ไหม
โปรโมทหน่อย ท่อนเดียวไม่เป็นไร
โอเค โอเคครับ เดี๋ยวจ่ายให้เหรอฮะ ก็ได้
หรืออยากให้พี่การร้องหลบ
ฮะ
แต่ว่าถ้าพี่การร้องหลบลิขสิทธิ์เนี่ยมันจะ
ไม่ไม่เราปกติดีกว่าครับ
โอเคครับมามามาพี่ลองดูลองดู
โอเค
Until the sun meets the star อาจเป็นช่วงเวลาแค่เพียงนิดเดียวแค่เสี้ยวนาทีที่สองเราได้พบกัน ฉันก็ดีใจ อย่างน้อยเธอก็ได้รู้ฉันอยู่ไม่ไกลจากกันและกันในทุกๆวันตัวฉันจะรอเพียงเธอ
ครับประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ
เสียงเพราะมากพี่กันเหมาะกับการร้องประกอบมาก
โอ้ my god
ประกอบละคร
ประกอบละครเหรอ
ประกอบอะไรอะ
<laughs>
เหลืออีกหนึ่งเพลงนะครับทุกคนให้ทุกคนช่วยกันร้องอ้าวงงเลยอะไรตกใจอะไรกันดีไหมครับอีกหนึ่งเพลงได้ไหมครับ
ขออีกหลายเพลงเลยเหรอครับ
จะต้องช่วยร้องดังๆนะ
จริง
ไม่เชื่อหรอกลองดูเลยไหมล่ะเปิดเพลงเลยไหมล่ะเอาเลยครับเพลงสุดท้ายนี้ใครช่วยกันร้องได้ก็ช่วยกันร้องดังๆนะครับ
ครับผมลองดูฮะ
ไหนมีใครรู้จักเราจากคนไม่คุยบ้างไหมครับ
ไม่น่าเชื่อว่าเพลงนี้
ก็เหมือนไม่ค่อยแคร์ก็เหมือนไม่ดูแล ตอบไลน์เธอก็ช้าช้าช้าไม่มีเรื่องคุย เธอก็คงเริ่มเหนื่อยมาคบคนเรื่อยเปื่อยชอบทำตัวมึนก็ฉันไม่ชอบคุยแต่ฉันชอบรับฟังส่งไลน์มากี่ครั้งก็อ่านอ่านอ่านทุกครั้งช้าไปสักนิดไม่ใช่ไม่คิดพูดไปนานๆเธอจะพามองฉันผิดทำอะไรกันเนี่ยทำอะไรกันเนี่ยเป็นแฟนกันเลยได้ไหมก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุยคุยได้ไหมที่ของเธอเงียบเงียบแค่นี้ พูดไม่ได้แต่คนที่ฉันมันพูดไม่เยอะพูดแค่นั้นเลยคนคนนี้มันมีแค่เธอรักได้หรือเปล่ารักได้หรือเปล่าพูดไม่เก่งแต่มันรักจริง
ขอเสียงทุกคนหน่อยได้ไหมครับ ดังกันหน่อย
เหมือนไม่จริงใจ ฉันน่ะจริงใจ พูดออกไปคำไหนไหนไหนฉันได้ทุกคำ
ชัวร์เราจึงคอยบอก
ที่ทุกคำไม่บอก
บอกเธอตรงตรงขอฟังเสียงทุกคนหน่อยได้ไหม
ไม่ชอบคุย แต่ฉันชอบรับฟัง ส่งไลน์มากี่ครั้ง
ก็
ทุกคำ
ร้องได้ไหมครับ เอ้ย เอ้ย ทำไงกันดีทำไงกันดี
เราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหมก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุยคุยไม่เป็น อยากจะอยู่ข้างเธอเงียบๆแค่นี้ ฉันมันพูดไม่เยอะพูดจะไม่คุยคนนี้ก็มีแค่เธอรักได้หรือเปล่ารักได้หรือเปล่าพูดไม่เก่งแต่มันรักจริงฉันอยากจะบอกมันแต่มันแสดงออกอยากบอกรักเธอแล้วไงแต่ไม่มีแรงพอพูดไม่เคยออกยังไงก็แย่เลย ก็ต้องทำไงก็พูดออกไป แต่ทำไม่เป็นมันต้องทำไงนะเธอเข้าใจป่ะก็พูดไปสิตอนเธอเป็นผู้ชายเนอะ มึงเด็กที่พูดไม่ออกเองฉันคุยไม่เก่งก็คุยเป็นแบบแบบ เราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหมก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุยคุยไม่เป็นอยากจะอยู่ข้างเธอเงียบๆแค่นี้ เธอ ไม่อยากพูดฉันเลยพูดไม่เยอะพูดจะได้แต่ก็พูดดีดีแค่เธอรักได้หรือเปล่า
รักได้หรือเปล่าพร้อมกัน
เราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหมก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุยคุยไม่เป็น
PROXIE ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ไปแล้วนะ
มาเจอกันใหม่ครับ
ไปครับขอบคุณครับ ดูแลตัวเองกันนะครับ
ฝากปั่นวิวพรุ่งนี้ค่อยเลิกได้ไหมด้วยนะครับ
จริงครับผมแต่ฟังวันนี้นะฮะ
อะไรนะ
ฟังวันนี้ไง
ฟังวันนี้แต่ว่าชื่อเพลงว่า
ชื่อเพลงว่าพรุ่งนี้
ค่อยเลิกได้ไหม
ค่อยเลิกได้ไหม
อ่ะขอมอบเวทีนี้ครับองนี้เลย
เย้
โยนด้วย โยนด้วย
ไปกันนะครับ เจอกันครับทุกคน สวัสดีครับ
ฝาก Journey of Glow by Galderma ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ รักษาสุขภาพด้วยฮะ